นี่ใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย
ไหนครับ
2 เดือนเหรอ
ประมาณ1 เดือนเลยครับ
อ๋อ1 เดือนนะ
ครับประมาณนั้นครับ
1 เดือนก็ได้กินนะ
เขาได้กินแล้วครับ แต่บางที่ไม่ถึงเดือนก็ได้ครับ
เนี่ยทำเป็น แนวซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องนี่เพราะว่านี่
มีมะขามป้อมด้วยเหรอ
ป้อมเลย แต่ว่ามันเล็กอยู่ครับ
อ๋อยังเล็กอยู่นะ
แล้วทีนี้ผมก็ใส่ขี้วัวขี้ควาย
ใส่ปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมักเดี๋ยวผมจะทำปุ๋ยหมักตรงนี้ครับ
นี่ทำปุ๋ยหมักนะ
ครับ
ดี
เอา ขี้ควายเนี่ยมันมาถม
ใช้ขี้ควาย พวก เศษเพื่อเศษอาหารก็ได้
ใส่ในถุงก็ได้
แล้วใส่นี่ก่อน
ครับ
ใส่ถุง นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อจริงก็ชัชวาลชื่อเล่นก็ดีครับ
ชื่อชัชวาล
ครับ
ชื่อดีนะ
ครับ
ดี ดีแล้วมาทำมาอยู่ที่นี่นะ
ครับ
มาเฝ้าสวน
ครับเฝ้าสวน
เฝ้าควายด้วย
เลี้ยงควายครับ
เลี้ยงควาย
ครับ
มาทุกวันไหม
ก็ทุกวันครับ
ทุกวันนะ
ครับ
โอ้ดี